ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงมีพระญาณอันหาที่สุดมิได้ ด้วยเสียงเกล้า ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่พระธรรมอันประเสริฐ ซึ่งเป็นเครื่องนำออกจากภพ ด้วยเสียงเกล้า ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่พระสงฆ์ผู้ปราศจากกิเลสทั้งปวง และเป็นบ่อกเกิดแห่งคุณความดี ด้วยเสียงเกล้า ขอความสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ใจบุญใจกุศลทุกๆท่านนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 8 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2567 เรื่องราวที่จะได้รับฟังกันในวันนี้ก็มาจากพระสุตตันตปิฎก อยู่ในขุททกนิกาย คาถาธรรมบท อยู่ในมรรควรรค เป็นเรื่องสัทธิวิหาริกของพระสารีบุตรเถระ เรื่องก็มีอยู่ว่า ครั้งเมื่อพระศาสดาประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภสัทธิวิหาริกของพระสารีบุตรเถระ ตรัสพระธรรมเทศนาว่า อุจฉินทะเป็นต้น คำว่าสัทธิวิหาริก ก็คือผู้ที่พระสารีบุตรอุปสมบทให้ พระสารีบุตรเถระจึงเป็นพระอุปัชฌาย์ของภิกษุรูปนี้ ได้ยินว่าบุตรของนายช่างทองคนหนึ่งมีรูปสวย บวชในสำนักของพระสารีบุตรเถระแล้ว พระเถระก็ดำริว่าพวกคนหนุ่มมีราคะมาก แล้วได้ให้อสุภกรรมฐานแก่ท่านนั้น เพื่อกำจัดราคะ แต่กรรมฐานนั้นไม่เป็นที่สบายสำหรับท่าน เพราะเหตุนั้นท่านก็เข้าไปสู่ป่า พยายามอยู่สิ้น3 เดือน ก็ไม่ได้ซึ่งคุณมาตรว่าความเป็นผู้มีจิตแน่แน่วแล้ว ก็จึงกลับมาสู่สำนักของพระเถระอีก เมื่อพระสารีบุตรเถระกล่าวว่า ท่าน กรรมฐานมาปรากฏแก่ท่านแล้วหรือ ภิกษุผู้นั้นจึงบอกความเป็นไปอย่างนั้นแก่พระสารีบุตร ครั้งนั้นพระสารีบุตรก็กล่าวกับท่านว่า การถึงการปรงใจว่ากรรมฐานไม่สำเร็จดังนี้ย่อมไม่สมควร แล้วบอกกรรมฐานนั่นแหละให้ดีขึ้นอีก แล้วได้ให้แก่ท่าน แม้ในวาระที่สอง ท่านก็ไม่อาจยังคุณวิเศษอะไรอะไรให้เกิดขึ้นได้ จึงกลับมาบอกแก่พระสารีบุตรเถระอีก พระสารีบุตรเถระก็คิดว่า ภิกษุผู้ทำความเพียร ย่อมทราบนิวรธรรม คือเครื่องกั้นความดี อันได้แก่กามฉันทะ ก็คือความพึงพอใจติดใจลุ่มหลง พยาปาทะ ก็คือความแค้นเคือง ความผูกโกรธ ถีนมิทธะ ก็คือความหดหู่ ท้อถอย เซื่องซึม อุทธัจจะกุกุจจะ ก็คือความฟุ้งซ่าน กังวลใจ วิจิกิจฉา ก็คือความไม่แน่ใจ ความลังเลสงสัย พระสารีบุตรคิดว่า ภิกษุผู้ทำความเพียรนี้ เมื่อนิวรธรรมมีอยู่ในตน ก็รู้ว่ามีอยู่ และที่ไม่มีก็รู้ว่าไม่มี ภิกษุนี้เป็นผู้ทำความเพียร มิใช่เป็นผู้ไม่ทำ พร้อมทั้งเป็นผู้ปฏิบัติ มิใช่เป็นผู้ไม่ปฏิบัติ แต่เราไม่รู้จักอัธยาศัยของภิกษุนั้น ภิกษุนั้นจึงเป็นผู้อันพระพุทธเจ้าพึงแนะนำ พระสารีบุตรจึงพาภิกษุนั้นไปเฝ้าพระพุทธเจ้าในเวลาเย็น แล้วกราบทูลความเป็นไปทั้งหมดว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุนี้เป็นสัทธิวิหาริกของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ได้ให้กรรมฐานชื่อนี้แก่ภิกษุนี้ด้วยเหตุนี้ ครั้งนั้น พระศาสดาตรัสแก่พระเถระนั้นว่า ชื่อว่า อัสยานุสยญาณ ก็คือปัญญาที่หยั่งรู้อัธยาศัยและอุปนิสัยแห่งเวไนยสัตว์ ย่อมมีแก่พระพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้บำเพ็ญบารมีมาแล้ว ยังหมื่นโลกธาตุให้บรรลือแล้ว ถึงความเป็นพระสัพพัญญูนั่นแหละ ความเป็นพระสัพพัญญูก็หมายถึงความที่เป็นผู้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ปรารถนาจะรู้นะคะ แล้วพระพุทธองค์ก็ทรงรำพึงอยู่ว่า ภิกษุนี้บวชจากสกุลไหนหนอแล ทรงทราบว่าจากสกุลช่างทอง ทรงพิจารณาอัตภาพที่ล่วงมาแล้ว ทรงเห็นอัตภาพ500ชาติของภิกษุนั้น อันเกิดโดยลำดับเฉพาะในสกุลช่างทอง แล้วทรงดำริว่า ภิกษุหนุ่มนี้ทำหน้าที่ช่างทองอยู่ตลอดกาลนาน หลอมแต่ทองมีสีสุกอย่างเดียว ด้วยคิดว่า เราจักทำให้ ดอกกัณณิกาและดอกปทุมเป็นต้น อสุภปฏิกูลกรรมฐานไม่เหมาะแก่ภิกษุหนุ่มนี้ กรรมฐานที่พอใจเท่านั้นจึงจะเป็นกรรมฐานที่สบายแก่เธอ เช่นนั้นแล้ว พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสว่า สารีบุตร เธอจักเห็นภิกษุที่เธอให้กรรมฐานลำบากแล้วตลอด4 เดือน บรรลุพระอรหันต์ในภายหลังภัตในวันนี้นั่นแหละ เธอไปเถิด ดังนี้แล้วก็ทรงส่งพระเถระไป ทรงเนรมิตดอกปทุมทองประมาณเท่าจักรด้วยพระฤทธิ์ แล้วทรงทำให้เหมือนหลั่งหยาดน้ำจากใบและก้าน แล้วประทานให้ด้วยพระดำรัสว่า เอาเถิดภิกษุ เธอจงถือเอาดอกปทุมนี้ไปวางไว้ที่กองทรายที่ท้ายวิหาร นั่งขัดสมาธิในที่ตรงหน้า แล้วทำบริกรรมว่า โลหิตกัง โลหิตกัง คือสีแดง สีแดง เมื่อภิกษุนั้นรับดอกอุบลจากพระหัตถ์ของพระศาสดาเท่านั้น จิตก็เลื่อมใสแล้ว ท่านไปยังท้ายวิหาร พูนทรายขึ้นแล้ว เสียบก้านดอกปทุมที่กองทรายนั้นแล้ว ก็นั่งขัดสมาธิในที่ตรงหน้า เริ่มบริกรรมว่า โลหิตกัง โลหิตกัง ครั้งนั้น นิวรธรรมทั้งหลายของท่านก็ระงับแล้วในขณะนั้นนั่นเอง อุปจารฌานเกิดแล้ว ท่านยังปฐมฌานให้เกิดขึ้น ในลำดับแห่งอุปจารฌานนั้น ให้ถึงความเป็นผู้ชำนาญในอาการห้า ก็คือธรรมวสีห้าให้เกิดขึ้น หมายความว่าความชำนาญในฌานห้าอย่าง ก็คือ 1. อาวัชชนวสี ความชำนาญในการนึกถึงปฐมฌานได้ ณ สถานที่และขณะตามที่ปรารถนา 2. สมาปัชชนวสี ก็คือความชำนาญในการเข้าฌาน คือให้ฌานจิตเกิดได้ณสถานที่และขณะตามที่ปรารถนา 3. อธิษฐาน ก็คือความชำนาญในการอธิษฐานให้ฌานจิตเกิดดับสืบต่อนานมากน้อย ณสถานที่และขณะตามที่ปรารถนา 4. วุฏฐานวสี ก็คือความชำนาญในการออกจากฌานได้ ณสถานที่และขณะตามที่ปรารถนา 5. ปัจจเวกขณวสี ความชำนาญในการนึกถึงองค์ฌานแต่ละองค์ หมายความว่าพิจารณาองค์ฌานแต่ละองค์แต่ละองค์ได้ณสถานที่และขณะตามที่ปรารถนา เมื่อนั่งอยู่ตามเดิมนั่นเทียว ภิกษุนั้นก็ได้ทำวสีทั้งห้าให้เกิดขึ้น บรรลุฌานทั้งหลายไปตามลำดับจากปฐมฌานจนถึงจตุตถฌาน แล้วก็นั่งเล่นจตุตถฌานที่ชำนาญอยู่ พระศาสดาทรงทราบว่าฌานทั้งหลายเกิดขึ้นแก่ภิกษุนั้นแล้ว ทรงพิจารณาดูว่าภิกษุนั้นจักอาจเพื่อยังคุณวิเศษอันยิ่งให้เกิดขึ้นตามธรรมดาของตนหรือหนอ พระพุทธเจ้าก็ทรงทราบว่าจักไม่อาจ ดังนั้นพระพุทธเจ้าก็ทรงอธิษฐานว่าขอดอกปทุมนั้นจงเหี่ยวแห้งไป ดอกปทุมนั้นก็ได้เหี่ยวแห้งเป็นสีดำ เหมือนดอกปทุมที่ถูกขยี้ด้วยมือ ฉะนั้นภิกษุนั้นก็ออกจากฌานแล้ว แลดูดอกปทุมนั้น เห็นอนิจจลักษณะว่า ทำไมหนอแล ดอกปทุมนี้ถูกชรากระทบแล้วจึงปรากฏได้ เมื่ออนุปาทินกะสังขาร อันชรายังครอบงำได้อย่างนี้ อนุปาทินกะสังขารก็คือสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ ท่านลำพึงว่าแม้สิ่งที่ไม่มีชีวิตเนี่ยยังถูกความชราก็คือความแก่ครอบงำได้อย่างนี้นะคะ ในอุปาทินกะสังขารก็ไม่จำเป็นต้องพูดถึง หมายความว่าสังขารที่ไม่มีใจครองก็ไม่ต้องพูดถึงกันแล้ว เพราะอะไร เพราะว่าชราก็คงจะครอบงำอุปาทินนกะสังขารแม้นี้นะคะ ก็ครั้นอนิจจลักษณะนั้นอันท่านเห็นแล้ว ทุกขลักษณะและอนัตตลักษณะ ก็ย่อมเป็นอันเห็นแล้วเหมือนกัน ก็หมายความว่าก็ขณะที่ท่านเห็นความไม่เที่ยง คืออนิจจลักษณะ ขณะนั้นสภาพธรรมที่ไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ก็แสดงถึงความเป็นทุกขลักษณะ ก็คือทนอยู่ไม่ได้หรือตั้งอยู่ไม่ได้นั่นเองในขณะนั้น ก็สภาพธรรมแสดงให้เห็นถึงความเป็นอนัตตลักษณะ ก็คือบังคับบัญชาไม่ได้ และเป็นเพียงแต่สภาพธรรมเท่านั้น ภพสามก็คือกามภพ รูปภพ อรูปภพ ปรากฏแก่ท่านดุจไฟติดทั่วแล้ว และดุจซากศพอันบุคคลผูกไว้ที่คอ ในขณะนั้นพวกเด็กลงสู่สระแห่งหนึ่งในที่ไม่ไกลภิกษุนั้น เด็ดดอกโกมุททั้งหลายแล้ว ทำให้เป็นกองไว้บนบก ภิกษุนั้นแลดูดอกโกมุททั้งหลายบนบกและในน้ำ ลำดับนั้น ดอกโกมุทในน้ำงดงามปรากฏแก่เธอ ดุจหลั่งน้ำออกอยู่ ดอกโกมุทนอกนั้นเหี่ยวแห้งแล้วที่ปลายที่ปลาย ภิกษุนั้นเห็นอนิจจลักษณะเป็นต้นดีขึ้นว่า ชราย่อมกระทบอนุปาทินกะสังขารอย่างนี้ ทำไมจึงจักไม่กระทบอุปาทินกะสังขารเล่า พระศาสดาทรงทราบว่า บัดนี้กรรมฐานปรากฏแก่ภิกษุนี้แล้ว ก็ประทับนั่งอยู่ในพระคันธกุฎีเทียว เปล่งพระรัศมีออกไป พระรัศมีนั้นกระทบหน้าภิกษุนั้น ครั้นเมื่อท่านพิจารณาอยู่ว่า นั่นอะไรหนอ พระศาสดาได้เป็นประหนึ่งว่าเสด็จมาประทับยืนอยู่ที่ตรงหน้า ท่านลุกขึ้นแล้วประคองอัญชลี ลำดับนั้น พระศาสดาทรงกำหนดธรรมเป็นที่สบายของเธอแล้ว จึงตรัสพระคาถาว่า อุจฉินทะ สิเนหะมัตตโน กุมุทังสารทิกังวะ ปานินา สันติมัคคะเมวะ พโหหยะ นิพพานัง สุขเตนะ เทสิตัง แปลความว่า เธอจงตัดความเยื่อใยของตนเสีย คือตัดด้วยอะไร ต้องบอกว่าตัดด้วยอรหัตตมรรคนะคะ เหมือนบุคคลถอนดอกโกมุทที่เกิดในสรัถกาลด้วยมือ คือเกิดในฤดูใบไม้ร่วง จงเจริญทางสันติทีเดียว เพราะพระนิพพานอันพระสุคตแสดงแล้ว ตรงนี้ค่ะที่บอกว่าทางแห่งสันตินะคะ หรือที่ภาษาบาลีใช้ว่าสันติมัคคัง ก็คือทางอันมีองค์8ที่ยังสัตว์ให้ถึงพระนิพพาน ทางอันมีองค์8เป็นหนทางปฏิบัติเพื่อการดับทุกข์8ประการ หรือเรียกว่าทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาก็ได้ ซึ่งแปลว่าปฏิปทาอันยังผู้ปฏิบัติให้ถึงซึ่งความพ้นทุกข์ หมายความว่าเป็นทางสายเดียวที่จะทำให้ผู้ปฏิบัติบรรลุถึงพระนิพพาน ส่วนคำว่าอัฏฐังคิมรรค แปลว่า มรรคมีองค์8ก็คือ 1. สัมมาสติ แปลว่าความเห็นชอบ หมายความว่าเห็นถูกต้องไม่ผิดพลาดในเรื่องที่ทำให้กิเลสหมดไป ไม่ได้หมายความว่าเห็นแล้วชอบใจ 2. สัมมาสังกัปปะ ก็คือดำริชอบ เช่นตัดความมัวเมาในกามคุณอารมณ์ ไม่คิดพยาบาทอาฆาตผู้อื่นเป็นต้น 3. สัมมาวาจา ก็คือเจรจาชอบ หมายความว่าเว้นจากวจีทุจริต4คำว่าเว้นจากวจีทุจริต4ก็หมายความว่าต้องมีวาจาสุภาษิตนะคะ ทีนี้วาจาสุภาษิตนั้นมีองค์5องค์5คืออะไร คือ 1. พูดเรื่องจริง 2. พูดเป็นประโยชน์ 3. พูดถูกกาลเทศะ 4. พูดด้วยคำสุภาพ 5. พูดด้วยจิตเมตตานะคะ ทีนี้มรรคมีองค์8ข้อที่4ก็คือสัมมากัมมันตะ หมายความว่าการงานชอบก็คือเว้นจากกายทุจริต3นะคะ ก็เว้นจากปาณาติบาต เว้นจากอทินนาทาน เว้นจากประพฤติผิดกาเม 5. สัมมาอาชีวะ ก็คืออาชีพชอบ ก็หมายถึงการทำมาหาเลี้ยงชีพโดยเว้นจากกายทุจริต3 วจีทุจริต4 พระพุทธเจ้าก็ตรัสอาชีพที่ควรเว้นซึ่งเรียกว่ามิจฉาอาชีวะนะคะ มิจฉาอาชีวะนั้นมีอยู่5อย่างนะคะ ก็ได้แก่ 1 การค้ามนุษย์ 2 การค้าสัตว์ให้เขาเอาไปฆ่า 3 การค้าขายอาวุธ 4 การค้าขายยาพิษ 5 การค้าขายน้ำเมาแล้วก็ยาเสพติดทุกชนิด มรรคมีองค์8ข้อที่6ก็คือสัมมาวายามะ หมายถึงความเพียรนะคะ ในที่นี้ก็หมายถึงสัมมาประธาน4นั่นเอง สัมมาประธาน4มีอะไรบ้าง อันที่1ก็คือเพียรระวังบาปอกุศลที่ยังไม่เกิดขึ้น อย่าให้เกิดขึ้น 2 เพียรละบาปอกุศลที่เกิดขึ้นแล้วให้หมดไป 3 เพียรบำเพ็ญกุศลธรรมที่ยังไม่มีให้มีขึ้น 4 เพียรรักษาเพิ่มพูนกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วให้งอกงามยิ่งขึ้น มรรคมีองค์8ข้อที่7ก็คือสัมมาสติ ก็หมายถึงการระลึกชอบ ทีนี้สิ่งที่ตรงกันข้ามกับสติก็คือความเผลอเลอ ถ้าขาดสติแล้วการงานทั้งปวงย่อมเสียหาย สัมมาสติก็คือการระลึกในสติปัฏฐานทั้งสี่ ได้แก่การพิจารณาเนืองๆในกาย เวทนา จิต ธรรม หลักการพิจารณากายก็คือพิจารณาให้เห็นกายในกาย ได้แก่พิจารณาส่วนประกอบของร่างกายอย่างละเอียด แล้วกำจัดความยินดียินร้ายในกายเสีย หลักการพิจารณาเวทนาก็คือพิจารณาให้เห็นเวทนาในเวทนา ได้แก่พิจารณาความเกิดขึ้นและดับไปแห่งความสุข ความทุกข์ ความเฉยเฉย ก็คืออุเบกขาเวทนา แล้วกำจัดความยินดียินร้ายในเวทนา หลักการพิจารณาจิต ก็คือพิจารณาให้เห็นจิตในจิต ได้แก่พิจารณาเท่าทันความเคลื่อนไหว ความเปลี่ยนแปลงของจิต จิตรัก จิตชัง จิตหลง ก็รู้แล้วกำจัดความยินดียินร้ายในจิตเสีย หลักการพิจารณาธรรมก็คือพิจารณาให้เห็นธรรมในธรรม ได้แก่พิจารณาเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในจิต เช่น จิตเกิดนิวรณ์ขึ้นแล้วก็รู้ นิวรณ์ยังอยู่ก็ให้รู้ นิวรณ์ดับไปแล้วก็ให้รู้ เห็นธรรมในธรรม ได้แก่เห็นสิ่งที่มีอยู่ในจิต มรรคมีองค์8ข้อที่8ก็คือสัมมาสมาธิ ได้แก่การตั้งใจมั่น ในเวลาที่จบพระธรรมเทศนา ภิกษุนั้นตั้งอยู่ในพระอรหันต์แล้ว ดังนี้แล เรื่องสัทธิวิหาริกของพระสารีบุตรเถระก็จบลงนะคะ ขออำนาจแห่งบุญกุศลที่พวกเราได้ฟังพระสัทธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งโดยการอ่านและการฟัง รวมทั้งการใคร่ครวญ การค้นคิด ที่พวกเราได้เจริญแล้วนี้ จงเป็นอุปนิสัย เป็นอัธยาศัย ให้รู้ยิ่งในธรรมที่ควรรู้ ให้ละในธรรมที่ควรละ ทำให้แจ้งในธรรมที่ควรทำให้แจ้ง ให้เจริญในธรรมที่ควรเจริญ มีการเจริญสติปัฏฐานสี่เป็นต้นให้บริบูรณ์ เพื่อตรัสรู้อริยสัจสี่ อันเป็นธรรมที่พ้นทุกข์ ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้โดยทั่วหน้ากันทุกๆท่านเทอญ ค่ะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะคะ